นี่ไฮแม่ from อันยอง
อันนี้จากอันยอง เปิดเลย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  เราทำช็อกโกแลต
ครับ
hot chocolate
ใส่แก้วนี้
ใส่แก้วใช่
โอ้จริงๆต้องมีมัชเมลโล่ด้วย
เหรอ ได้แล้ว ช็อกโกแลต hot chocolate
อือฮึ
Warm chocolade
Varm.
Warm chocolade Warm chocolade
Oh my god. Mary Carey.
Rød sjokolade.
Mary Carey. Hallo, whistle.
Popcorn.
อร่อยดี
มันฮ้อนด้วย
ไม่ร้อนนะ
Du måste. อเล็กต้องทำด้วย
แม่
Du gör så det varje dag.
Varm sjokolade.
Alex, du måste. Du gör det varje dag.
Eller warm chocolade.
Varm sjokolade.
อันนี้เป็นคริสต์มาสปฏิทิน ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู แต่ว่าเปิดทุกวันตั้งแต่วันที่1ธันวาจนถึงวันที่24วันนี้
อือฮึ
แอนแอนแอนเปิดทุกวัน จะบอกว่าวันที่23ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวจะเปิดก่อน
อือฮึ
เป็นครีมต่างๆทุกคน
ครับ
วันที่23ได้อะไร
โอ้
เหมือนกันตรงไหนนี่แหละสักอย่าง
อือฮึ
เอ้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ครับ
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
ครับ
นี่นะ อันนี้วันสุดท็้ายวันคริสต์มาสเนาะ24
แล้วก
ต้องดี
คริส
อันนี้ต้องดีไหมมันต้องsamma.
โอ้โหได้เหมือนกันเล้ย
โอ
Vad är det?
มันฟอร์เชเลียเป็นสครับเป็นอะไรเยอะแยะเนาะ
แมส อือฮึ
Wrinkle. Det får ta bort som
อันนี้นะ นี่ นี่ นี่ทุกคน
อือฮึ
Man inte vet vad som är vad.
ที่สามหนุ่มซื้อให้เนาะ นี่คืนนี้ได้ ที่ปิดตา นี่ <laughs> อันนี้เป็นปฏิทินคริสต์มาสนะทุกคน นี่นะ หนุ่มๆซื้อให้แม่ปีนี้
อือฮึ
ได้หลายชิ้นเลย 24 ชิ้น โอ้โห ปิด โอเค นั่งจองพื้นที่เลย
ครับ
จะเปิดของขวัญคริสต์มาสแล้วเหรอ
อือฮึ
โอ้โห ตั้งตารอ
Oh.
ตั้งตารอ หรือว่ารอดู
Ja.
ไอ้นี่ทีวี
Yeah, I think it was an old movie, but it was a new one of them.
อ่าฮะคักแน่ทุกคน
<laughs>
โอเค ให้แมทธิวกับอเล็ก จับของใครก่อนป๊าป๊า โฟบอลอบนะ
Gaver.
Du eller jag först?
I don't, doesn't matter. I can. We can open.
Jag tycker pappa ska öppna först.
ให้พ่อเปิดก่อน
ครับ
ให้พ่อเปิดของแม่ก่อน เอาเร็วๆ ของอันไหนของแม่ให้พ่อนะ อันนี้ให้พ่อ โอ๊ย ลุกก่อน ลุกก่อน ให้พ่อก่อน
Alltså akta! Alltså du försöker alltid vara ljusat. Alltså akta!
ให้แม่ให้พ่อก่อน
Aha.
Alltså akta!
Aha.
โอ้คักแน่อ้าวอีพ่อ กูยูน
Thank you. Thank you very much.
เออเปิดเลย
Ja, jag öppnar sen.
Men kan du gå lite närmare?
Oj.
จริงๆอ่ะป๊าป๊าไม่ชอบคริสต์มาสใช่ไหม
Kan jag?
Mm.
Ah, don't like it so much.
จริงๆอ่ะไม่ต้องเอาของขวัญเนาะ
Nej.
เออตัวเองไม่ชอบคริสต์มาสไง
Mm, han kan köpa extra till oss.
เออ
Oh.
Åh!
อะไรล่ะเปิดให้ทุกคนดู
Some things for
Du kan öppna.
yes,
เป็นของใส่อะไรจ้ะ ของใช้
มันคืออะไร
Det har box inne.
โอ้
Aftershave balm, deo stick, and shower cream.
โอ้
อือหือแม
มีสามอย่างเลย
่
เออ วาชุกุดป๊า ป๊า
Thank you. I take out this. No need. I can put this back in like a toilet. Jag tog med alla. Satan.
ของขวัญให้พ่อ
ของขวัญให้พ่อเหรอ
อือฮึ
โอ้โห พ่อไม่ชอบคริสต์มาสทำไมพ่อได้เยอะจังอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
อันนั้นของแมทธิวให้พ่อเหรอ
For Matthew.
อ่า
See?
โอ้กางเกงวอร์ม
Training pants.
เออ กางเกงวอร์ม โอ้โห
Looks so short, but I am very short.
เหรอ
That's why.
เออเออโอเค
อือฮึ
Nice.
โอ้ no
From
ไอ้
Alexander.
ให้อเล็กให้พ่อ
Yes.
เออ
Oh!
โอ้ทุกคน
Matchande.
I shirt to that one.
เออ เอากางเกงมาดูพ่อ
Hämta byxorna. Hämta byxorna.
มันเป็น hoodie
Yep.
มันเป็น hoodie กับกางเกง
อือฮึ
Yes.
เข้ากัน
อือฮึ
สีเดียวกันให้พ่อ
Yes. Same.
โอเคไหมอ่ะ
Yes. Nice.
เออ
Yeah. Thank you, my son.
เออ
What size?
โอเค ของแม่ให้อเล็กกับแมทธิว
โอ้
อันนี้ ของอเล็ก
โอ้ครับ
ส่วนอันนี้ แมทธิว
โอ้
โอ้
ของแมทธิว
ใหญ่มาก
อ้าวเปิดเลย
เปิดเลย
อ่ะยองมาทางนี้ยอง เอา เปิด
Ska jag öppna först?
ให้อเล็กเปิดก่อนงั้นนะหรือเออ
ครับ ให้
ให้อายองเปิดก่อน อายองเปิดก่อนยอง
โอเค
โอ้ทุกคน โอ้ทุกคน speaker
Ah.
Speaker
โอ้ผมฟังเพลงได้
เออ เปิดให้ทุกคนดูข้างใน
โอ้ครับ
So you can listen to your music. <laughs>
โอ
สื่ออัน้ลำโพงให้เพิ่น
ชื่ออะไร
ลำโพง
ลำโพง
ไม่ได้อันนี้มันต้องอันนี้เห็นไหม
เอ้ย
Jag måste trycka ner dem.
ทุกคน Vad är det här?
Det är en låda.
คน
เห็นว่าอเล็ก ฟังเพลงทั้งวัน จริงๆอันเก่าก็มี
โอ้
อันเก่าก็มีแต่อยากได้คิดว่าอยากได้อันใหม่ ก็เลยซื้อให้ใหม่ โอเคไหม
ว้าวขอบคุณครับแม่
เออ
ทุกคน
แมทธิว จัดการเลยเปิดสีทำไมใหญ่เจ๊กล่องนั้นน่ะ
ไม่เจ๊
ไม่รู้
เออแกะเลยลูกแกะเลย
โอ้โห I can help you
อันนี้จาก ของแม่ เปิดสีแดงก่อนสิ
ได้แล้ว
โอ้โห
เป็นอะไรเอา
โอ้โห
ดึงออกมาสิ
ว้าว
Gaming table
จริงเหรอ
เห็นป่ะ
โอ้เป็นโต๊ะอันเป็นโต๊ะเกมนะจ๊ะ
Computer gaming desk
นี่ โอ้โห
โอ้ว้าว
ใหญ่เลยเนาะเอาไปตั้งทีวี
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปประกอบเนาะ เป็นโต๊ะเกมนะจ๊ะทุกคนเป็นโต๊ะเกมเนาะ
อือหือ เห็นตรงนี้ทุกคน
เออนั่นแหละ
ว้าว
ขอบคุณครับพี่แม่
เออขอบคุณครับอีเมลภาษา
ขอบคุณครับ
เออโอเค
Huh?
อ่ะใครให้ใครอ่ะ
This is from Papa to Mama.
โอ้det går men alltså.
อันนี้ป๊าป๊าซื้อให้อีเม
อือหือ
ให้อเล็กห่อให้แน่เลยเนี่ย
มันคืออะไรแม่ โอ้โห
เป็นมาสคาร่า แล้วก็เป็นอีดังเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ย เป็นโทนเนอร์ป่ะมาสคาร่าที่เขียนคิ้ว
โอ้
แล้วก็อันนี้อะไร <laughs> อันนี้ไม่ออก อันนี้อะไรอ่ะ
อู้
<laughs> ทุกคน อันนี้เป็น ที่เช็ดเครื่องสำอาง
อือหือ
เขียนคิ้วมาสคาร่า
โอ้ ดีใจบ่แม่
Tusen tack ป๊าป๊า
Varsågod. Varsågod.
ได้3อย่าง มีให้ป๊าป๊า
หัว
extra หนึ่
อือ
ง
Ja, okej.
หือ
อีก
Ja.
อ่ะ from mama
From Mama again.
เออ
Ja.
ไม่ชอบคริสต์มาสแต่เปิดเก่งจัง
อือหือ
เก่งมากเปิดอ่ะ
Okay. Ah! I get some underwear.
ใช่ ซื้อเกงในให้ป๊าป๊า2ชุด
Yeah.
ทั้งหมด6ตัว กางเกงใน อันนี้คือป๊าป๊าต้องขอทุกปี เอา
Thank you.
Varsågod
Thank you very much.
ต่อเลย
ต่อเลย
Yeah.
ต่อเลย
ของใครบ้างอะ
Alltså, Matthew, alltså du skojar med mig.
From Matthew to Matthew from me.
โอ้ เออ
Yeah.
โอ้ทำไมจัง
And to Alexander from me.
โอ้ ครับ
เปิดเลย เปิดเลย
เอาจากพ่อ
จากพ่อ โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
พุดดี้
เป็น hoodie
ครับ
โอ้โห ได้เสื้อหนึ่งตัว
ครับ
ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
อีหลี
ครับ
โอ้ทุกคน
ทุกคนอันนี้ของพ่อจากพ่อใช่ไหมเล็ก
โอ้โหทุกคน
คืออะไรอ่ะ
โอ้ a necklace
โอ้เป็นสร้อย
Necklace
เป็นเงินเหรอ
ว้าว
เป็นเงิน
โอ้คุณครับ
จากพ่อ เอาแมทธิวใส่ให้เล็กหน่อยสิ ใส่ให้เล็กหน่อย
ปัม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 
โอ้พอเพิ่นซื้อสร้อยให้
Vänta, vänta.
Kan du ta bort ditt hår här bak?
Jag har inte.
Jo, det har du.
Jag har inte någonting.
ได้แล้ว
โอ
ยังไง
้
โอเค
ทุกคน ว้าวขอบคุณครับครับ
ของใครต่อ ของใครต่อ เอาของอเล็กให้แมทธิว ของแมทธิวให้อเล็ก เอาแลกกันลูก
โอ้ขอบคุณครับ
โอเค
เปิดเลย
เปิดเลย
<laughs> มีสองตรง
โอ้ย
Double package.
<laughs> มีสอง
มีสอง
อุ้ย
อันไหน
ได้
โอ้ ได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกัน
โอ้
ว้า
อเล็กซื้อให้เหรอ อเล็กใส่ให้น้องก่อนเร็ว
ครับโอ้ทุกคน
โอ้โห
ดู
อันนี้เป็นอะไรน้ำหอมเหรอ
ครับ
ของบอสเหรอ
แม่จะเปิดดู
เออ เอาเปิดเดี๋ยวให้อเล็กเปิดก่อน
โอ
โอ้
้
สีอะไรอ่ะ
โอ้ สีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
ครับ
Vad är det? Vad är det? Vad är tuben nästan där? Vad är det?
ดูdet här då.
Ja.
Shampoo. อันนี้ shower gel.
อ๋อเอ
Shower gel.
อือฮึ
อ
อ้าว
อันนี้เป็นอะไรเป็นเงินหรือเป็นอะไรแมทดูก่อน
ขอบคุณครับ
เหมือนของอเล็กเลยนี่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่
ใส่ให้กัน
โอ้
เออได้คือกัน
เย้
<laughs> โบลโบล
บราโบ
Ja.
เออ
ว้าว
ของ
Vilka storleken nästan.
ครับ
Passar bra, passar bra stor.
ขอบคุณครับ
Vad bra längd mamma. Du,
เออ
Alex Matthew.
เออ
Bra längd.
โอเคอะไรต่อของใครต่อ
Jag vill bara filma vidare för Still have some gift left? Ah.
ให้แม่
ให้แม่
อันนี้ของแมทธิวให้แม่
Yeah.
ครับ
เนาะของแม่
นี่
ของแม่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เฮ้ย อะไรไม่ขาดแล้วอะ
เปิด เลยเปิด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 เลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
Oh, a pack and a pack. A pack and a pack and a pack.
มีแพ็คอีก
Ah, double pack again. That's good.
Triple pack. โอ้
Yay!
What is it?
ได้แปรงแต่งหน้า
Ah.
อันนี้แมทธิวซื้อให้ใช่ไหม
ครับ
ของแมทธิวใช่ไหม
Yeah.
ครับ
โอ้ ชอบชอบชอบอันนี้เลย
Mm.
ทักทัก
Varsågod.
เออ
Yeah.
อันนี้ให้แม่ from อันยอง
อันนี้จากอันหยอง เปิดเลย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 เปิด
เปิดเลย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  เลย
โอ้
โอ้
See. Ah.
ครีม
Yes.
Det är så kul
Får du klippa kanske. Nej, bara dumt.
L'Oreal เหรอ
Ja.
โอ้
ใช่ไหม
ไม่เปิด
Nej.
ครับ
Jo, L'Oreal.
ไม่ใช่
ยู
Ja, L'Oreal. Ja.
เปิดยังไง
Kanske du har tejp?
อ๋อ
Du har tejp.
กำ
ตกเลย โอเค อันนี้เป็นอะไรแหละ มองไม่เห็นหรอกแมท
ไม่ว่าคิดว่ามันเป็น
มาสคาร่าเหรอ
อือหือ
อันนี้เป็น
ครับ
มาสคาร่า
Ja.
อันนี้เป็น ครีม
ครีม
night cream
Night cream แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็น day cream คุณแน่พอถือครีมให้แม่
Day cream
ได้มาโอ้ย
Oj.
โอ้ย
<laughs>
ได้สามอย่าง
โอ้
ตักตัก
Kom igen.
อันนี้ให้แม่
ของแม่ทำไมมีเยอะ
From the boy.
Yeah. This from everyone.
โอ
จากสามี
้จากป๊าป๊าจากแมทธิวจากอเล็ก
Yep.
อือฮึ
ทำไม
This is a very special gift for you.
โอ้ โอ้
โอ้โห
ช็อกโกแลต อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
Yeah.
นี่ไง
อันนี้ผมรู้ แม่ชอบ
Oh, that's yeah.
Tusen tack
Welcome.
Varsågod.
Tusen tack för gåva. เย้ทุกคนได้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ครับ
เปิดของขวัญกันเรียบร้อยแล้วอาเดเรฟเนย
ครับ
ครับ
Yes.
ทุกคน happy นะ
ครับ
ได้ของขวัญ ซึ่งปีนี้เราแบบไม่ได้ให้ของขวัญอะไรชิ้นใหญ่หมายถึงราคาแพงเนาะทุกคน อันนี้ยังไม่ประกอบนะของแมทธิวอ่ะก็คือโต๊ะเล่นเกมของเขาอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยประกอบเนาะ เดี๋ยว อเล็กประกอบอเล็กเป็นคนชอบประกอบ
อือฮึ
ก็ปีนี้ได้อย่างละนิดละหน่อยหมายถึงว่า เราบอกทุกคนว่าเราไม่ต้องเสียตังค์เยอะทุกคน แต่ราคาของก็อยู่ประมาณ200ขึ้น ไม่ถึง 1,000 ทุกคนราคาชิ้นของนี่ไม่ถึง 1,000 ก็คือเราเอาแค่นิดๆหน่อยๆ มีของอเล็กน่ะ เออใช่ มีของอเล็กน่ะแพงกว่าเขา ก็คือลำโพงเนี้ย ที่แม่ซื้อให้เนี่ย แพง แพงกว่าเขาเลย นอกนั้นก็ไม่ถึงพันทุกคน นั่นแหละก็ happy เนาะ
ครับ
เออ นั่นแหละ ก็นิดๆหน่อยๆจากครอบครัวเนาะจากก็ เป็นวันของครอบครัว อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกัน อบอุ่นทุกคนรอวันนี้เนาะทุกคน Merry Christmas จ้าทุกคน
อือฮึ
ครับ
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
Wish you Merry Christmas. Yeah.
บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye. Good.